ถ้าหากวันหนึ่งเธอเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายโปรดจงรู้ไว้ ว่าที่ยังมีฉัน ถ้าหากว่าเขาทำเธอเสียใจ ให้บอกฉันเอาเขาไม่ต้องการ ฉันพร้อมจะดูแล ฉันพร้อมจะรักเธอ
แอปเล่นกีตาร์ในโทรศัพท์มือถือ แอปอะไรไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นกีตาร์ในโทรศัพท์มือถือนะครับวันนี้ผมมีแอปพลิเคชันเจ๋งๆมาแนะนำนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ มีชื่อว่า Realguitar นะครับใครที่ยังไม่มีแอปก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store นะครับแอปนี้นะครับ REAL Realguitar นะครับกีตาร์เสมือนจริงนั่นเองนะครับใครที่ไปดาวน์โหลดมาแล้วก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานแอปนะครับในเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันก็จะมีโฆษณานะครับเวลาเราเข้าไปตั้งค่าหรือว่าเข้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับแต่ถ้าเราต้องการจะปิดโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถซื้อในแอปได้นะครับก็ลองเล่นดูก่อนนะครับลองเล่นในเวอร์ชันฟรีดูก่อนนะครับพวกคอร์ดกีตาร์ต่างๆเนี่ยมันจะมีสามารถเลือกได้หลายแบบมากนะครับวิธีการตั้งค่าเลือกกีตาร์กดเข้าไปที่นี่นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวคอร์ด normal เนี่ยก็คืออย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นี่เองนะครับเวลาเราเลือกเข้ามานะแล้วก็พอเราเลือกคอร์ด normal เราก็สามารถเลือกกีตาร์นะครับกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์ distortion นะครับกีตาร์ไนลอนกีตาร์ อะไรรูปแบบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ไฟฟ้าแบบ clean ตัวเป็นคอร์ด normal เนี่ยรูปร่างของมันก็คือ นะครับ เจ้าตัวคอร์ด normal เนี่ยรูปร่างของมันก็จะเป็นมีคอร์ดขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เราก็สามารถเข้าไปเลือกคอร์ดตรงนี้ เห็นไหม เราก็สามารถใส่คอร์ดที่เราต้องการได้สมมุติว่าเราจะเล่นในคีย์ C เราก็สามารถเข้าไปแก้ไข นะฮะเปลี่ยนคอร์ดตรงนี้ได้เลือก C มันก็จะเป็นคอร์ด C แล้วกดบันทึกเห็นไหมคอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ด C แล้วต้องการจะเป็นคอร์ดอะไรเราก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ มันมีให้เลือกทุกคอร์ดนะฮะ มีหมดนะฮะ F จับคอร์ดในคอร์ดนอก F อะไร F4 F Z เนี่ยโอ้โหมันเยอะมากนะครับ คือมันน่าจะมีทุกคอร์ดให้เราเลือกสรรแหละนะครับ F มันก็มีหลาย F นะ มี F จับทาบ F จับแบบ ที่ fret 3นะครับ fret 5นะครับคอร์ดนอกคอร์ดในมีหมดเลยนะเยอะนะครับ แล้วแต่เราเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น BPM BPM คือจังหวะนะครับ ถ้าเราเลือกไวเนี่ย มันก็จะดีดไว ดีดชึ่งชึ่งชึ่งไวนะครับ power chord นี่ก็คือจะเล่นสายบนนะครับ ถ้าเราเลือก power chord เนี่ยมันจะเล่นสายบน ก็การตั้งคอร์ดเลือกค่าคอร์ดอะไรก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เราสามารถ play คอร์ดดูได้นะ เห็นไหมประมาณนี้ ถ้าเราเลือก power chord มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ สมมุติเราเลือกคอร์ดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกก็กลับไปได้เลยนะครับ ทีนี้ ไอ้ pick 4ตัวเนี่ยนะครับในโหมดของEasy Chord เนี่ยมันก็จะมีการเล่นให้เราหลาย ๆ แบบ อันนี้เป็นแบบเกา เป็นแบบกดนะครับ อันนี้ก็ลองกดดูได้ทุกอันนะ มันก็จะเป็นการเกาเป็นแบบต่างๆ อันนี้เป็นการแบบว่า strum คอร์ด strum คอร์ด อันนี้ก็เป็น อาจจะเป็นการดีดเบสก่อนแล้วก็มาดีดไล่ทีละสายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเล่นไปแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้อย่างเช่น นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนคอร์ด อันนี้การ play นะครับ play นี่คืออะไร เดี๋ยวให้ดูการเลือกกีตาร์ให้มันครบทุก ๆ แบบก่อนดีกว่าอ่ะ มันจะมีโหมดคอร์ด easy ให้ดูคอร์ด easy ก่อน คอร์ด easy เนี่ย มันก็จะเป็นการ นะฮะ ถ้าเป็นแอปฟรีมันก็จะมีโฆษณา อ่ะนะครับ การโหมดดีดคอร์ดเอง สามารถกดแล้วก็เป็นคอร์ดได้เลยง่ายไหม ก็สามารถ strum คอร์ดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือแบบว่าไม่ต้อง นะสามารถกดทีละสายก็ได้นะ สมมุติเราจะเกา นะเป็นแบบนี้ก็ง่าย <laughs> ง่ายมากนะครับ หรือก็เอานี้ก็ตั้งค่าคอร์ดนะ หรือเราจะเลือกเป็นแบบ โซโล่นะครับโซโล่นี่ก็คือ เลือกเอาเป็น distortion ก็แล้วกัน แล้วแต่เราจะเลือกนะ ในโหมดโซโล่นะครับ มันก็จะมีเป็นลูกเล่นมาให้เราโซโล่แบบเนี้ย ก็เอาไว้โซโล่ได้นะครับ โอ้โหเสียงกีตาร์ไฟฟ้านี่มันแผดเหลือเกินนะครับ แล้ว การ play นะครับ play เนี่ยเราสามารถเปิดเพลงในเครื่องนะครับหรือเพลงที่เราบันทึกไว้นะครับเราเล่นแหละบันทึกไว้แล้วก็สามารถเล่นแล้วก็สามารถเล่นซ้อนกันอีกอันนึงได้หรือจะเป็นเปิดจากบทเรียนนะครับมันก็จะมีเพลงต้นแบบให้เราเลือกแล้วเราก็สามารถเล่นได้นะครับหรือจะมี loop นะครับก็คือ loop กลองให้นั่นเองนะครับ สมมุติเราลองเลือก loop กลองดูนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นโหมดคอร์ดก่อน เป็นคอร์ดนะ เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นกีตาร์โปร่งธรรมดาละกันอะคูสติก หลังจากนั้นผมจะมาเลือก play สัก loop นะครับ loop ที่เรามีมันก็มีหมดนะฮิปฮอปฮิปฮอปอะไรก็มีเอาเป็นป๊อปง่ายๆแล้วกันใสๆ86 BPM นะครับสะกดเล่นเข้าไป 2 1 2 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเราเปิด loop นะ โอเคนะครับอันนี้ก็สามารถกดบันทึกนะครับหรือว่า record การที่เราเล่นได้นะครับพอเรากดบันทึกแล้วเราก็เล่นไปเนี่ยไอตัวที่เราเล่นไปเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในตรงนี้บันทึกเสียงเนี่ยนะเนี่ยอันนี้ผมเคยลองบันทึกไป2อันแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนพวกเพลงนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเพลงในเครื่องทั้งหมดเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดู เพลงในเครื่องของเราเนี่ยเราสามารถเปิดเพลงไปด้วยแล้วเราก็เล่นตามได้นะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ลองดูไหมลองดูสักอันนะ สมมุติเราเล่นอย่างเงี้ย
ฉันเชื่อว่าสักวัน ฟ้ามันคงจะสดใส
ตั้งไว้คนละคอร์ด
รู้ไว้ว่ามี
<laughs> เอาให้รู้ว่าแค่นี้ละกันรู้ไว้ว่าเราสามารถเปิดเพลงในเครื่องแล้วก็สามารถเล่นกีตาร์ตามไปด้วยนะครับแต่เราก็ตั้งคอร์ดให้มาถูกแล้วกันนะครับนี่แอปพลิเคชันมันดีขนาดนี้นะครับเจ๋งๆเลยเสียงดีด้วยนะเสียงแบบว่าเสมือนจริง ในส่วนของการตั้งค่านะครับเราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ ปิดเสียง string เวลาเปลี่ยนคอร์ดนะครับก็คือเสียงลูดสายนั่นเองเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะครับถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะมีเสียงเสมือนกีตาร์จริงนะครับเล่นคอร์ดเต็มในโหมดคอร์ดนะครับก็คือ มันจะเล่นทั้งคอร์ดเบสแล้วก็คอร์ดตัวจริงด้วยนะครับ ถ้าเราเลือกนะ จูนเสียงนะครับ สามารถตั้งเป็นมาตรฐาน E standard หรือต้องการจะ drop เสียงลงนะครับ หรือ drop ให้มันสูงขึ้นเราสามารถเลือกได้นะครับ ผมก็ตั้งมาตรฐาน standard ไว้นะครับ ย้อนเสียง string นี่ก็คือจะเป็นการสลับสายกลับด้านนะครับ ด้านบนลงด้านล่างด้านล่างขึ้นด้านบนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เสียงก็อัดลุยกันเลยนะครับ ล็อก fret 0นะครับ ระยะสเกลก็คือเวลาเราโซโล่ถ้าเรายืดออกให้มันยาวเราก็จะเห็นยาวทั้งบาร์กีตาร์นะครับ ระดับเสียงกีตาร์กับระดับเสียง loop เสียงเพลงนะครับ สามารถปรับได้ สมมุติว่าเวลาเราเล่นกีตาร์เนี่ย ทำนองมันดังเกินไปเวลาเราเปิดเนี่ยเราก็สามารถเบาลงได้ แล้วก็เร่งเสียงกีตาร์ขึ้นได้ หรือเราจะเบาเสียงกีตาร์นะครับ สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ หมุนอัตโนมัติไหมนะครับ เวลาเราตั้งโทรศัพท์มือถือหรือเราหันแบบนี้ จะให้มันหมุนอัตโนมัติไหมนะครับ แค่นี้เองนะครับ ลดระดับเสียงแอปพลิเคชันเมื่อเริ่มต้นนะครับก็กดถูกไปนะครับ แล้วแต่เราเลยพวกนี้สามารถลองไปตั้งค่าดูได้นะครับ การใช้งานแอปก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นตาม loop ตามอะไร เราก็สามารถเล่นของเราไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่คือ tempo มันจะไวใช่ไหมเราสามารถเข้ามาตั้งค่า tempo ตรงนี้ได้นะนี่เข้ามาตั้ง เปลี่ยนให้มันช้าให้เพลงมันช้าลง อาจจะใช้ที่ 60เนี่ยเพลงมันก็จะช้าลงแล้ว ลองดูนะ 60แค่นี้เองนะครับ วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Realguitar ในโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆนะครับหวังว่า น่าจะพอเข้าใจนะ อธิบายไปแบบเร็วๆ ไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก โอ้โห แค่นี้ก็เป็น 10 นาทีแล้วนะครับ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปแนะนำตรงไหนแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แนะนำมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ